เพื่อนๆครับ มาดูเครื่องกำจัดวัชพืชอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะก่อนหน้านี้จะเป็นของ Carbon Robotic แล้วก็ของ Earth Rover นะครับแต่ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี่มันชื่อ The Weed Zapper นะครับตัวนี้นะฮะมันใช้การกำจัดวัชพืชด้วยระบบไฟฟ้านะครับออกแบบมาสำหรับเกษตรอินทรีย์และเกษตรทั่วไปด้วยนะครับสามารถควบคุมวัชพืชได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีอีกเหมือนกันนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่3นะที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะแต่ลักษณะของเจ้าตัวนี้นะครับมันใช้แรงดันไฟฟ้า output นะครับ 15,000 ถึง 25,000 โวลต์นะครับขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะครับมันผลิตกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับโดยปกติแล้วจะอยู่ในช่วง 100 ถึง 200 แอมป์นะครับแหล่งจ่ายไฟของมันเนี่ยอยู่ด้านท้ายนะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยขับเคลื่อนโดย PTO รถแทรกเตอร์นะแหมสุดยอดจริงๆนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะมันจะไม่แม่นยำเหมือนตัว Carbon Robotic และของ Earth Rover นะฮะเพราะว่ามันใช้ไฟฟ้านะฮะแล้วก็มันเป็นการเผานะฮะซึ่งส่วนใหญ่นะฮะผมเห็นวัชพืชที่เขาทำลายได้เนี่ยฮะเพื่อนๆสังเกตนะฮะมันจะเป็นวัชพืชต้นสูงนะฮะจะไม่มีต้นเล็กนะฮะความผิดพลาดนะไม่มากนะครับเพราะว่าเขาเลือกแต่ต้นสูงเท่านั้นนะฮะก็หาซื้อกันได้นะครับตัวนี้กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ